ชื่นใจหลานหลานไม่ลืมยาย ม้าอรนภา เปิดโมเมนต์น่ารักลูกค้า VVIP น้องพายุ-น้องแอบิเกล แวะมาเยี่ยมพร้อมอุดหนุนห่อหมกที่ร้าน แม้จะลาหน้าจอผันตัวไปเป็นแม่ค้าและทำธุรกิจส่วนตัวแบบเต็มแล้วนั้น พิธีกรรุ่นใหญ่อย่าง ม้าอรนภา กฤษฎี ก็ยังไม่วายอัปเดตชีวิตให้แฟนคลับได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่ต่อเนื่อง เลดี้ปราง นุ่งชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสวยเป๊ะเช็คอินทะเลเวียดนามมุมไหนก็แซ่บสับไฟลุกสุดๆ งวดนี้แม่ต้องลอง แอร์ เปิดเลขเด็ดบนตาชั่งหลัง น้องทิล่า ครบ1 เดือน โอ้โห วีเจจ๋าปล่อยช็อตเด็ดก่อนออกกำลังกายอกเอวมาเต็มแซ่บเกินต้านสุดๆ อย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ม้าอรนภา ก็เพิ่งจะเปิดโมเมนต์น่ารักเมื่อลูกค้า VVIP อย่างน้องพายุ-น้องแอบิเกล แวะมาเยี่ยมและอุดหนุนห่อหมากยายม้าที่ร้าน พร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ยังได้เล่าความชื่นใจผ่านทางแคปชั่นไว้ว่า วันนี้ลูกค้า VVIP มาอุดหนุนห่อหมกคุณยายม้าและไตปลาแห้งพายุแอบิเกลแต่สายฟ้าไม่สบายอยู่ในรถหลานหลานน่ารักที่สุดไม่ลืมยายเลย ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เห็นแล้วต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของยายหลานกันยกใหญ่เลยทีเดียว ชื่นใจหลานหลานไม่ลืมยาย ม้าอรนภาเปิดโมเมนต์น่ารักลูกค้า VVIP น้องพายุ-น้องแอบิเกล แวะมาเยี่ยมพร้อมอุดหนุนห่อหมกที่ร้าน แม้จะลาหน้าจอผันตัวไปเป็นแม่ค้าและทำธุรกิจส่วนตัวแบบเต็มแล้วนั้น พิธีกรรุ่นใหญ่อย่าง ม้าอรนภา กฤษฎี ก็ยังไม่วายอัปเดตชีวิตให้แฟนคลับได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่ต่อเนื่อง เลดี้ปราง นุ่งชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสวยเป๊ะเช็คอินทะเลเวียดนามมุมไหนก็แซ่บสับไฟลุกสุดๆ งวดนี้แม่ต้องลอง แอร์ เปิดเลขเด็ดบนตาชั่งหลัง น้องทิล่า ครบ1 เดือน โอ้โห วีเจจ๋าปล่อยช็อตเด็ดก่อนออกกำลังกายอกเอวมาเต็มแซ่บเกินต้านสุดๆ อย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ม้าอรนภา ก็เพิ่งจะเปิดโมเมนต์น่ารักเมื่อลูกค้า VVIP อย่างน้องพายุ-น้องแอบิเกล แวะมาเยี่ยมและอุดหนุนห่อหมากยายม้าที่ร้าน พร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ยังได้เล่าความชื่นใจผ่านทางแคปชั่นไว้ว่า วันนี้ลูกค้า VVIP มาอุดหนุนห่อหมกคุณยายม้าและไตปลาแห้งพายุแอบิเกลแต่สายฟ้าไม่สบายอยู่ในรถ หลานหลานน่ารักที่สุดไม่ลืมยายเลย ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เห็นแล้วต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของยายหลานกันยกใหญ่เลยทีเดียว